สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาววันอังคารนะคะ หงก็ พยายามรีบทำคลิปให้นะคะ ก็เลทมามากแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็สำหรับชาววันอังคารที่เข้ามาดูคลิปเกี่ยวกับความรักนะ ก็จะเป็นการดูดวงความรักตั้งแต่วันที่เข้ามาดูนะคะ ตั้งแต่วันที่เข้ามาดูจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนะ เป็นการดูรายเดือนนะคะ แต่ว่าหงอาจจะมาช้านิดนึง แต่ว่าคิดไว้ว่าเดี๋ยวจะทำ 12 ราศีครึ่งความรักของครึ่งเดือนหลังให้นะคะ พยายามจะตีไพ่ออกมานะว่ามันออกมาลักษณะไหนได้บ้าง เพราะว่ามันเป็นการดูแบบกว้างๆ นะคะ ทีนี้มาดูกันนะ ไม่พูดมากนะคะ ต้องขอโทษด้วย แล้วก็ต้องกราบขอบคุณทุกๆคนนะคะ ทุกๆคนมีบุญคุณกับหงมากเลยนะคะ ไม่ทิ้งกัน แล้วก็นะ ยังรับฟังยังเข้ามาดูนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีบุญคุณทุกๆคนนะ ก็ต้องเดี๋ยวหงเสร็จอันนี้ช่วงหนึ่งจะเข้ามาไลฟ์ฟรีดูดวงให้ นะคะ สักครั้งหนึ่งก่อนแล้วค่อยเริ่มทำคลิปให้อีกนะ อันนี้ plan ไว้แล้วนะคะ หงจัดเวลาใหม่นะ เพราะว่างานของหงงานประจำที่ทำตอนนี้ก็ค่อนข้างยุ่งเหยิงมากๆเลยนะ คือบริษัทโดนเทคโอเวอร์แล้วก็ต้องเลพนักงานไปอีกบริษัทใหม่นะคะ ตอนนี้หงเหนื่อยมากนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงชีวิตนะคะ ได้เพื่อนๆจากในนี้แหละนะคะ ได้ลูกดวงได้ลูกค้าจากในนี้แหละนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ไม่เหงา มีกำลังใจนะคะ ทีนี้มาดูความรักนะ มาดูความรักนะคะของชาววันอังคารนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้ชาววันอังคารเนี่ยนะกำลังเครียดนะคะ มีปัญหามาจากอะไร มาจากความรักนะ ความรักที่ตัดสินใจไม่ได้ นะคะ ความรักที่ตัดสินใจไม่ได้นะ เพราะว่า เหมือนคุณน่ะกำลังคบอยู่กับ คนสองคน นะคะ มีความรักหรือว่ามีการกำลังคุยกันกับคนสองคนนะ แต่ว่ายังไม่มี commitment นะ คือตอนนี้ยังไม่มี commitment นะคะ เหมือนเพิ่งเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นการแบบเริ่มต้นคุยหรือว่าคุยแต่ว่ายังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่มีความชัดเจนอะนะ เนื่องจากจริงๆแล้วตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่โฟกัส ในเรื่องของงานนะคะ งานเยอะ แต่ว่าความรักก็เข้ามาเนื่องว่าจากตัวเองเนี่ยไพ่เป็น The Star นะ เป็นคนสวย เป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงของคุณ นะคะ เป็นดาวเด่นในสังคมของคุณ มันก็เลยทำให้ ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาชอบนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาคุยกับคุณสองคนเนี่ยนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ท้วมๆขาวๆนะ เป็นคน เชื้อสายครึ่งลูกครึ่งก็จีนไทยก็ได้ หรืออาจจะเป็นต่างชาติเอเชียก็ได้นะคะ ลักษณะเป็นคิงถือถ้วย อีกคนนึงเนี่ย คนที่อยู่ในใจของคุณนะ ต้องบอกว่าสำหรับชาววันอังคารอะ ใจของคุณแนวโน้มอะ ไปคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ อาจจะเป็นเจ้านาย อาจจะเป็นคนที่แก่กว่าคุณ 8-10 ปีขึ้นไปเลยก็ได้นะ คือเหมือนกับเขาเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้อะแล้วก็อาจจะเอื้อในเรื่องของการงานน่ะนะคะ ก็เลยทำให้คุณน่ะนะคะ ค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปทาง คนที่อายุมากกว่านะ แต่จริงๆอ่ะ คือจะเรียกว่ายังไงอ่ะ คือมันเหมือนกับที่ผ่านมามันตัดสินใจไม่ได้เลย อีกคนก็ดี อีกคนก็ดี อีกคนก็เป็นสายเปย์นะคะ อีกคนนึงก็เหมือนกับ ใจดีอ่ะนะคะ คอยดูแล take care คุณอะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณน่ะไม่สามารถที่จะ ตัดสินใจเลือกได้ นะ แต่ตอนนี้หงมองว่า ไพ่ตัวตนตำแหน่งเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณเองช่วงนี้อาจจะไม่ได้คุยกับสองคนนี้ไหมนะคะ เพราะเหมือนกับว่าเหมือนความสัมพันธ์มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่พัฒนา นะ มันเหมือนตัวคุณช่วงนี้ อยากจะพักอ่ะ เหนื่อยนะคะ ตัวเองก็ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ย มีเงินเก็บนะคะ หรือถ้าไม่มีเงินเก็บก็มีคนช่วยในเรื่องของการเงินนะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายหรือรอใช้จ่ายอยู่ แต่ว่าก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะคะ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนเข้ามานะ ประมาณช่วงของปลายเดือนนะคะ หรือทุกๆวัน เดี๋ยวนะ ไพ่เงินมันขึ้นประมาณ มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วงวันเสาร์นะคะ ไพ่เงินจะขึ้นมาทุกวันเสาร์นะ วันเสาร์เป็นวันที่ดีนะ เป็นวันที่ การเงินเป็นไพ่ธาตุดินขึ้นมานะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลนะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีค่าใช้จ่ายรออยู่นะคะ แต่ก็สามารถผ่านไปได้อยู่นะ ทีนี้ในเรื่องของความรักเนี่ย หงมองว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะ พักในเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยได้ เข้าไป เขาเรียกว่าอะไรคุยนะคะ มีการคุยไปไปมามากับสองคนนี้อยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใคร แล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะชัดเจนกับใครนะ เพราะว่าตัวคุณ enjoy กับการทำงานมากนะคะ มีรายจ่ายมีอะไรเข้ามานะ อีกอย่างหนึ่งนะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอังคารนะ แฮงแมน 10 ดาบ เรื่องของโรคระบาดโควิดนะคะ โควิดระลอกใหม่ หรือว่าที่มันกลายพันธุ์ต้องระวังด้วยนะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของงานนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของงานที่ อยากจะออกจากงานแล้วอยากจะเริ่มต้นงานใหม่ หรืออยากจะได้งานใหม่ขึ้นเข้ามาก็ได้นะคะ อันนี้ตีในไพ่ของไพ่แฮงแมนกับ10ดาบที่มันขึ้นมา แต่ผมมองว่าในตำแหน่งคู่นะ ในตำแหน่งคู่มีเกณฑ์ที่จะอาจจะ ภายในเดือนนี้อาจจะตัดสินใจได้นะคะที่มันยังคาราคาซังเนี่ยอาจจะตัดสินใจได้ว่าจะเลือกใครนะคะเพราะไพ่มันขึ้นมาเป็น1คทาแล้วเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะตัดสินใจที่จะ บอกเลิกกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เริ่มต้นกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพราะว่าไพ่ตำแหน่งคู่เนี่ยมันขึ้นมาเป็น10ดาบอะนะจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเดือน2เดือนก่อนนี่คุณเองอาจจะตัดสินใจไม่ได้นะคะแต่ว่าช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะตัดสินใจอาจจะเลิกกับใครบางคนแล้วก็เลือกที่จะไปต่อกับอีกคนหนึ่งซึ่งคนนั้นหงมองว่าน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอายุและเป็นที่ปรึกษาคุณนะคะคนนี้อาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเป็นที่ปรึกษา อาชีพของเขาอาจจะเป็นหมอก็ได้นะคะเป็นแพทย์ก็ได้เป็นอาชีพที่ต้องช่วยเหลือคนแล้วก็คนให้ความเคารพนับถือหมายถึงเจอแล้วต้องสวัสดีอะไรประมาณแบบนี้นะคะเนี่ยคนเนี้ยนะ กับอีกคนนึงก็ค่อนข้างที่จะแบบ ชิลๆนะออกเจ้าชู้นิดๆใจดีนะคะตามใจคุณอะไรประมาณแบบเนี้ยบางคนบางคู่ก็อาจจะเป็นสายเปย์นะคะอาจจะเป็นสายเปย์ support อยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูเอานะคะดูเอาคือทั้งสองคนเนี่ยดีทั้งคู่นะ คือดีทั้งคู่แต่ว่าคุณเองอาจจะเลือกคนที่ เลือกคนที่อาจจะเอื้อให้คุณเอื้อประโยชน์ให้คุณมากกว่านะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์อะคู่มีเกณฑ์ตัดใครบางคนที่คาราคาซังเนี่ยคือคาราคาซังในที่นี้หมายถึงการที่ตัดสินใจไม่ได้ที่จะเลือกใครเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจได้นะคะภายในเดือนนี้หรือว่ามีเกณฑ์ที่อาจจะเลือกใครบางคนนะในเรื่องของความรักนะคะ คือตอนนี้ตัวคุณเลือกได้สวยเลือกได้นะคะเป็นไพ่เดอะสตาร์หล่อเลือกได้ นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้เลือกคนที่ มีที่คุณคิดว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของการงานนะการงานอย่างที่บอกนะมีเกณฑ์ที่คุณเองอาจจะได้งานใหม่นะคะสำหรับคนที่ออกจากงานเก่านะเนี่ย10ดาบแฮงแมนที่ออกมาเนี่ย แล้วคุณกำลังชั่งใจอยู่กับบริษัทไหนให้ผลประโยชน์มากกว่ากันอะไรประมาณนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะ เริ่มต้นงานใหม่เลือกงานใหม่ได้นะคะงานก็มีแนวโน้มที่จะได้รับมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะอาจจะเป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นนะได้ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมนะคะในบริษัทใหม่แล้วก็หน้าที่การงานดีนะแต่ว่าก็แล้วก็มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยนะคะนอกจากการงานดีแล้ว backup ก็ยังดีผู้ใหญ่เมตตานะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานคนที่ทำงานประจำนะมีเกณฑ์จบงานเก่าเริ่มงานใหม่ นะคะงานก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ งานที่ทำนะอาจจะมีงานพวกบัญชีก็ได้นะงานที่เป็นที่ปรึกษานะคะเป็นบริษัทที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยได้เป็น consultant อะไรประมาณแบบนี้ได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ใครที่ทำงานฟรีแลนซ์นะคะขายออนไลน์นะก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะมีการปิดร้านมีการเลิกกิจการ นะแต่ว่าไม่ใช่ปิดแล้วเลิกแล้วไม่มีการเริ่มต้นใหม่นะบางคนอาจจะ เลิกที่จะทำบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ เปลี่ยนไปทำในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณถนัดก็ได้นะคะสิ่งที่ทำมาที่มันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันมาถึงทางที่ต้องเรียกว่าอาจจะจบแล้วนะคะเนี่ยมันมาถึงที่สุดแล้วนะแล้วก็ คุณจะต้องเริ่มงานใหม่นะคะมีงานใหม่เข้ามาหรือจับงานใหม่นะสำหรับคนที่ทำออนไลน์นะอาจจะเปลี่ยนจากสินค้าเก่านะคะไปเลือกสินค้าใหม่ที่คุณคิดว่ามันน่าจะดีกว่าแล้วก็ ช่วงแรกๆเนี่ยโอเคอาจจะมีการลงทุนนะคะไพ่2เหรียญมีการลงทุนมีการสต็อกสินค้าหรือว่ามีการซื้อของมาลองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอ สิ้นเดือนนะ หงมองว่าก็จะดีนะเพราะไพ่ขึ้น9เหรียญนะคิดว่าสินค้าใหม่ที่คุณคิดจะทำเนี่ยนะคะจะให้ผลตอบแทนดีนะสำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์นะถ้าสมมติว่ามีการยิง ad ขายออนไลน์ด้วยนะคะจะประสบความสำเร็จคุณจะดังนะคุณจะดังในโซเชียลนะคะก็จะมีลูกค้าเข้ามานะคะจะมีลูกค้าเข้ามาเนี่ยเพราะว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเนี่ยคอยช่วยเหลือหรือเป็น partner หุ้นส่วนเนี่ยนะคะเป็นที่ปรึกษาให้หรือคนรักของคุณเนี่ยแหละก็สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้นะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคนที่ ทำงานฟรีแลนซ์ออนไลน์นะก็ จะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานมีเกณฑ์เปลี่ยนโปรเจกต์มีการเปลี่ยนสินค้านะคะเพราะฉะนั้นก็ มองว่าโอเคนะคะมองว่าดีนะได้ผลกำไร นะคะ ทีนี้ลืมไปลืมคนโสดนะความรักของคนโสดคนโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามานะช่วงนี้จะมีคนเข้ามาอาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะเป็นคนรักเก่าเป็นคนที่อาจจะเลิกไปแล้วหรือเป็นคนที่คาราคาซังที่ยังแวะเวียนเข้ามาไม่จบไม่สิ้นกับคุณสักทีเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกในความสัมพันธ์นะคะแต่ตัวคุณไม่ได้คิดอะไรแล้วนะตัวคุณเหมือนผ่านมรสุมหรือว่าผ่านตรงนั้นมาแล้วแล้วกำลังฮีลลิ่งอะนะคะสำหรับคนโสด ก็ไม่เป็นไรนะคะเร็วๆนี้จะมีคนเข้ามานะคะลักษณะอาจจะเป็นคนที่เป็นต่างชาติก็ได้นะเป็นคนเอเชียนะคะมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาแต่ว่าก็ต้องระวังคนเก่าด้วยอาจจะนำปัญหามาให้ นะคะถึงแม้ว่าคุณเลือกที่จะ happy แล้วตอนนี้เลือกที่จะอยู่คนเดียวหรือว่ามีความสุขกับการทำงานหาเงินนะคะงานเยอะงานหนักได้เงินมีความสุขแต่ว่าแฟนเก่าหรือว่าคนรักเก่าก็มาวุ่นวายนะแต่ว่า ไม่ต้องกังวลนะคะคราวนี้คุณไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะ คุณใจแข็งขึ้นนะคะมีสิทธิ์ที่จะตัดหรือบอกเลิกหรือยื่นคำขาดเขาได้แล้วก็เนื้อหอมมากๆคนโสดจะมีคนเข้ามานะคะไฟบุคคลขึ้นมาเยอะเลยนะคุณก็พิจารณาไปนะคะมีทั้งคนแก่คนกลางคนนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองคบลองคุยไปก่อนนะคนโสดนะคะทีนี้สำหรับคนที่ ทำงาน ฟรีแลนซ์นะ เมื่อกี้ทำเป็นออนไลน์ฟรีแลนซ์เหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ทำพวก MLM นะการขายตรงหรือการโพสต์ทำ Affiliate ออนไลน์นะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังอาจจะไปเจอกฎระเบียบอะไรที่ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องระวังนะทำพวกโซเชียลมีเดียอาจจะถูกบล็อกนะคะหรือไม่ก็ถูก warning นะถูกเตือนนะคะในการที่จะเอาโพสต์ไปแปะหรือว่าการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะหรือการทำผิดกฎโซเชียลต่างๆต้องระมัดระวังนะอาจจะถูกปิดช่องทางได้นะคะเนี่ยคุณทำงานหนักมากโพสต์กระจายนะมากเลยนะแต่ก็ต้องระวังนะต้องระวังด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่อาจจะมีปัญหาบนโซเชียลนะคะสำหรับคนที่ทำพวกงาน Affiliate งานขายตรงก็ค่อนข้างงานหนักนะ โพสต์เหมือนกันนะคะแต่ว่า ก็ดีนะ นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการโพสต์นะคะ ก็มีเกณฑ์แต่ว่าก็อาจจะมีรายจ่ายรอนะไม่ต้องกังวลนะคะก็อาจจะมีรายจ่ายรอมีค่าใช้จ่ายรออยู่แต่ว่าขอให้มีเงินเข้ามาก็ถือว่าโอเคนะคะมีเงินเข้ามาก็ถือว่าโอเคสรุปแล้วก็คือในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะก็อยู่ระหว่างการตัดสินใจเลือกนะคะการตัดสินใจเลือกระหว่างคนสองคนหรือคนมากกว่าหนึ่งคนนะคะแล้วก็ ทั้งสองคนมีเกณฑ์ที่ดีเป็นคนที่ดีกับเรานะคะเพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับตัวคุณเท่านั้นเองว่าคุณจะตัดสินใจยังไงอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าต้องไปดูเอาเองว่าเขาเอื้อประโยชน์หรือว่าเขาดีกับคุณ ขนาดไหนแต่ว่ามีเกณฑ์ที่คุณอาจจะตัดเขาออกไปคนหนึ่งนะคะเนี่ยมันมีเกณฑ์เลิกกับใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคนหนึ่งนะทีนี้นะคะ โชคลาภล่ะเรื่องการเงินโชคลาภนะคะมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์นะคะ นะคะมีเกณฑ์ได้ลาภนะคะอาจจะได้เงินจากค่าคอมมิชชั่นนะคะ เสี่ยงได้นะเสี่ยงได้นะคะเล่นได้เสี่ยงได้ช่วงนี้แต่ว่าเงินที่ได้มาก็อาจจะมีรายจ่ายรออยู่อาจจะต้องไปจ่ายงวดเก่านะคะที่ค้างอยู่ก็ได้นะไพ่แฮงแมนแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะคะสื่อนำโชคก็คือพระนะคะสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ธูปนะคะธูปที่อยู่บนหิ้งพระจุดแล้วสามารถมาดูได้นะคะ ไปไหว้พระตามสถานที่ต่างๆองค์พระอย่างเช่นพระองค์ใหญ่ๆอะค่ะพระประธานนะพระแก้วมรกตนะคะหลวงพ่อโสธรนะคะพระพุทธชินราชพระประธานองค์ใหญ่ๆอะที่ไหนก็ได้นะ ที่คุณสะดวกไปไหว้ท่านนะคะแล้วก็จะได้โชคลาภเนี่ยไพ่ติดกันเลยเห็นไหมคะไพ่9เหรียญกับไพ่พระอยู่ติดกันเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากโชคลาภนะคะหรือได้จากการงานนะคะได้2ทางเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้จากคนรักด้วยนะคะใครบางคนในที่นี้ก็จะมีสายเปย์ขอก็ได้เช่นกันเนี่ยไพ่มันถึงกันนะคะทีนี้ไพ่เลขนำโชคเลขนำโชคนะ ก็จะมีไพ่17นะคะ มี17มี11 1 15นะคะ15 17 19 11นะก็มีเกณฑ์นะคะ ลองดูแล้วกันส่วนเรื่องสุขภาพนะระวัง โควิดโรคระบาดนะคะโรคที่เป็นเรื้อรังนะ อาจจะเป็นลองโควิดอยู่ก็ได้นะเคยเป็นโควิดแล้วก็มีเป็นลองโควิดนะก็คือมันยังไม่หายอะนะคะไพ่ขึ้นแฮงแมนนะคะเป็นโรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกระดูกนะปวดกล้ามเนื้อผิดท่ายกของผิดท่า The Star Hangman อาจจะยกของผิดท่าก็ต้องระมัดระวังนะคะบ่าไหล่ นะสายตานะคะ ออกกำลังกายสายตาบ้างก็ได้นะนะคะฝึกกล้ามเนื้อสายตาอะไรเงี้ยนะหงเคยเห็นในช่องทาง YouTube หรือว่าเพื่อนๆที่เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ย อายุเท่าๆกับหงแต่ว่าทำไมเขายังไม่ต้องใส่แว่นตาสายตายาวนะคะก็เห็นเขาฝึกสายตาทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่มีปัญหาสายตานะคะไม่อยากที่จะให้มันเสื่อมเร็วก็ฝึกได้นะลองหาใน YouTube นะคะเนี่ย ระวังสายตาระวังกล้ามเนื้อบ่าไหล่ นะคะแล้วก็โรคระบาดนะใครบางคนอาจจะ มีการผ่าตัดนะคะผ่าตัดเกี่ยวกับกระดูกก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะหงบอกได้เลยว่ามีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้บอกเทวดาตัวคุณนะคะเวลาทำบุญนะ มีเคล็ดอย่างหนึ่งนะก็คือเวลาที่คุณทำบุญนะคะ สิ่งแรกที่คุณอุทิศให้นะคะหรือว่า ต้องเขาเรียกว่าอุทิศส่วนกุศลหรือแผ่เมตตาให้กับเทวดาที่รักษาตัวเองก่อนนะให้กับตัวเองก่อนแล้วค่อยให้อย่างอื่นนะคะให้กับธาตุสังขารให้กับอวัยวะทั้ง32ของเรา นะคะให้กับร่างกายของเราแข็งแรงด้วยนะเพราะเราใช้ร่างกายของเราทุกวันนะคะเริ่มแก่แล้วนะ <laughs> ก็เลยอาจจะแนะนำตรงนี้นะแต่ว่าก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะต้องให้กับตัวเราก่อนให้ธาตุขันธ์ตัวเราก่อนให้กับดวงตาสองข้างให้กับสมองมือแขนที่ทำให้เราเนี่ย ทำงานนะคะ เราใช้เขาทุกวันเราต้องให้เขาก่อนนะคะให้ตัวเราแล้วก็ให้ร่างกายของเราก่อนเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็มีประมาณเท่านี้นะสำหรับชาววันอังคารนะคะความรักนะ โอ้น่าอิจฉานะก็สรุปก็คือภาพรวมของความรักดีนะคะจะมีการตัดสินใจเลือกใครบางคนในที่นี้นะคะหรือใครบางคนก็อาจจะไม่เลือกก็ได้นะหรือใครบางคนไม่ยอมที่จะเลิกกับคุณก็ได้นะคะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้หมดนะเรื่องงานดีนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงจบงานใหม่เลิกงานเก่านะคะ เสี่ยงโชคได้นะเร็วๆนี้เสี่ยงโชคได้นะคะขอพรกับพระ นะคะเพราะฉะนั้นก็มีประมาณเท่านี้นะคะสำหรับชาววันอังคารนะก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ยังติดตามแล้วก็เข้ามาฟังนะคะเดี๋ยวหงจะทยอยลงคลิปให้หมดเลยนะคะรู้สึกแข็งแรงขึ้นมาแล้วนะก็ขอขอบคุณแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ